สวัสดีครับผมต้นน้ำจีจีมาแล้ว เย่ตบมือ มาอยู่ในเกมใหม่ของ wemix แล้วนะ มากันรัวๆ wemix ตัวนี้นะ แล้วก็มันมีกิจกรรม AirDrop ไงนะครับ มาทำกันชักชวนพวกเรามาทำกันนะครับ เพราะว่ามันได้ฟรีนะครับ AirDrop เนี่ยถือว่าชักชวนการลงทุนได้ เพราะว่ามันถือว่ามันไม่ต้องลงทุนนะครับ ได้ฟรีเออแต่อย่างอื่นนะครับที่จะลงทุนโดยจ่ายตังค์เนี่ยต้องศึกษาก่อนนะครับ ไม่ได้แนะนำการลงทุนในเรื่องที่จะชักตังค์นะครับผมโอเคสำหรับเกมนี้ CryptoBallZ on wemix อันนี้ก็ชื่อนะใช้คำว่า Z Z ไอบอลบอล Z นี่มันมันคล้องจองกับดราก้อนบอลที่เรารู้จักตอนวัยเด็กเหลือเกินนะครับ ก็ อ่ะมาดูซิว่ามันเหมือนหรือต่างกันหรืออะไรยังไงนะครับผมตอนนี้อยู่ใน chain wemix นะครับแล้วก็เป็นเกมที่เท่าไหร่ของ wemix แล้วยาวๆรัวๆตอนนี้เขา wemix ออกเกมมาเยอะมากนะครับผมจะเจอกันวันที่ สิบเอ็ด พฤษภานี้นะครับก็อีกกี่วันละวันนี้ สิบแปด ใช่ไหมเออลองดูนะนับดูแต่เนี่ยมันจะมีกิจกรรมที่จะต้องทำนะครับสองกิจกรรมหลักๆก็คือการทำ AirDrop ไออันหนึ่งก็มาเตรียมตังค์ที่จะซื้อนะ อันนี้ก็คือไม่ได้นำการลงทุนนะ ที่จะซื้อต้องศึกษาก่อนนะทุกคนมาดูเกี่ยวกับรูปแบบของเกมนะครับ CryptoBallZ เป็นเกมบล็อกเชนที่มีทั้งเกมแบบ อาร์ พี จี นะ อะไรของเขาอันนี้ก็ เรายังไม่เห็นรูปแบบ gameplay นะที่หนังหาหาดูคลิปนะฮะก็เป็นประมาณนี้นี่ลักษณะเหรียญของเขานะครับ ก็เหรียญในเกมมาแลกเป็นเหรียญนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นลักษณะของการขุดเหมืองอีกหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้ามาเป็นเพชรเป็นพลอยแบบนี้ ไม่ไม่ค่อยจะพ้นเงื้อมมือของการขุดแร่ยึดเหมืองอะไรมานะ แล้วก็เอามาแลกเป็นเหรียญในเกมนะครับ แล้วก็เอาไป convert นะครับ เป็นเกมเป็นเหรียญที่อาจจะใช้กับ wemix แล้วก็ออกมานะครับ เอามาใช้เป็น crypto เหรียญอื่นที่เอาไปแลกเป็นเงินจริง ๆ กันได้นะครับ เหมือนเดิมปกติจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ อ่ะมาดูteaser ของวิดีโอ ของเกมหน่อยหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตให้เสียงภาษาไทยโดยต้นน้ำจีจีอย่าลืมรับกำลังเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลกแล้วค่ะ อีกนานไหมกว่าจะลงจอดฮะ ไม่เกินสามชั่วโมงครับท่าน ได้ข่าวอะไรจากเราฮีโร่ของเราบ้างไหม ไม่เลยค่ะ นี่เสียงนะเสียงหล่อเสียงสวย <laughs> ณดาวโลกนี่ไง มาจะถึงโลกแล้วนะ ข่าวด่วนยานลึกลับได้ปรากฏตัวขึ้น ทุกคนข่าวที่น่าทึ่ง มียานลึกลับหลายลำปรากฏตัวบนน่านฟ้าของมานครทั่วโลก มียานลึกลับอ่ะนะสหพันธ์ฮีโร่แต่สิ่งหนึ่งที่เรามั่นใจก็คือเรายังไม่ทราบว่าพวกเขามาเยือนโลกในฐานะมิตรหรือศัตรูกันแน่นะ อ่าช่วยด้วย ฉุกเฉินโปรดอพยพคนออกจากออกทุกคนเลยนะ นี่ โอ้ชุดฮีโร่เหรอ <laughs> นี่มันเหมือนเราเด็กๆใช่ไหมเนี่ย มาแล้วห้าสีห้าแสง เอาละไป แค่ใส่ชุดก็มีพลังเลยเหรอหรืออาจจะมีพลังอยู่ก่อนแล้วแล้วเปลี่ยนชุดย้ายจำได้ใช่ไหม เอาละนี่มันหมัดเจ้าพิภพนี่นะ นี่ไงสิบเท่ามาแล้ว CryptoBallZ on wemix อ่า <laughs> เป็นไง เสียงพอจะเป็นนักพากย์เลยมาดูคลิปอื่นดีกว่า มันมีอะไรบ้างอ่ะ ผมเห็นแล้วมันมีหลายคลิปเลยนะค CryptoBallZ เนี่ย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 อ๋อนี่เมื่อกี้ซ้ำๆกันนะ ช่วยด้วย นี่ นี่มีผู้หญิงนะ แปลงร่างเป็นผู้หญิงมาบ้าง ก็หลายฮีโร่นะ นี่ มาแปลงร่างนี้ไม่ต้องใส่ชุดเหรอยิงพลังได้เลย โอ้นี่ไงคนมีชุดเมื่อกี้ อ๋อนี่มีการออกแบบชุดเหรอ อ๋อ นี่อีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งคลิปดูสิ ดูให้ครบดูให้ครบดูไปครูดูให้ครบ มา ฉันคือนักประดิษฐ์เราฮีโร่ผ่านศึกได้กลับมาอีกครั้งรอบสิบปีและกำลังเข้าห้ำหันกับศัตรูแต่ดูเหมือนศัตรูจะแข็งแกร่งกว่าพวกเขานะจะมีทางใดที่ต่อกรกับพวกมันได้ไหมล่ะ เฮ้ยนี่ไงในละท่านี้เป็นพอแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอะไรไว้เฮ้ยเอ้ยชุดชุดระเบิดจ้าโอ้ไม่ no no ฮัลโหลวอสองวอสอง ฮ่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ความสำเร็จก็อ่านว่าอะไรวะเนี่ย <laughs> ตอนนี้เราจะเปิดเราจะ ต้องเราต้องแต่ต่อสู้กับอะไรของมันไม่รู้นะอ่ะประมาณนี้อ่านไม่ทันนะครับมันเร็วไปบางทีนะครับนี่ว้าวว้าวไนท์นะโอเคนี่ก็คือวิดีโอของ CryptoBallZ ที่ให้ดูกันนะในลักษณะของประมาณ teaser ก็ได้นะ คือก็ยังไม่เห็นรูปแบบเกมเห็นไหมยังไม่เห็นเลยนะครับอ๋อหยุดสิเพื่อน จะเล่นอะไรเยอะแยะอันไหนเนี่ยอ๋อนี่นี่โทษโทษ นะครับยังไม่เห็นรูปแบบเกมเลยนี่ก็เป็นฮีโร่ของเขานะครับมีมาลีนะบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากโรงเรียนพ่อมดมันเป็นพ่อมดเหรอก็น่าจะเป็นลักษณะของ magic นะที่เขาบอกนะครับปิดก่อน นะครับนี่แล้วก็มีหลายหลายตัวละครนะ ลีนะนะครับ แล้วก็นี่อะไรนะน้องโรสอะดอกกุหลาบ ไอ้สิงสิงโกไลเบียร์ไม่ใช่ไม่ใช่โฆษณานะน้องเลนนะประมาณนี้นะครับนี่ตัวละครก็น่าจะมีอีกนะ อ่านี่ก็ pre-register now นี่นี่ก็อันเดิมที่ดูเมื่อกี้นะครับ ก็ให้เราไปทำการลงทะเบียนนี่วิดีโอของเขาอ๋อนี่ไง อันนี้ดูยังอ่ะ นี่อ่ะซ้ำมาเนี่ย อ๋อซ้ำนะครับนี่ ทีนี้กด refresh สักหน่อยนะก็รูปแบบเกมยังไม่ทราบและแต่ตอนนี้ให้มาทำเกี่ยวกับอันนี้กันก่อนนะทุกคนแล้วก็หลักๆอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะขาย NFT กันแหละนี่ AirDrop นี่อ่า AirDrop นะอยู่ที่ AirDrop นะแล้วก็กด AirDrop ปุ๊บก็จะมาดูตรงนี้นะครับไปทำกันนะครับให้พวกเราไปทำกันได้เลยนะครับไม่รู้ว่ามี referral อะไรมั่งหรือเปล่านะอ่ะมาทำกันพร้อมๆกันครับกดไปนี่กดอะไรเนี่ย continue ดูแล้วใช่ไหมเนี่ยอืม Discord จอย Discord เขานะปกติส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้เพื่อติดตามข่าวนะครับใครเล่นเกมพวก NFT อย่างเงี้ยก็อย่าลืมที่จะต้องสมัคร Discord ไว้นะครับผมปกติเลยไม่สมัครนี่ไม่ได้นะ Discord เนี่ย อ่ะกดแล้ว ต่อไปทวิตก็อีกอย่างก็ทวิตนะทวิตเทเลแกรมสามอย่างหลักๆที่ส่วนใหญ่จะต้องใช้นะครับแล้วอย่างอื่นเพิ่มเติมขึ้นมาอนาคตก็ไม่ไม่แน่นะแล้วแต่เกมนะแต่สามตัวหลักๆที่คุณจะต้องจะต้อง มีไว้นะครับทำไปเรื่อยๆนะ retweet นะครับ retweet กดหัวใจไหนก็ได้นะครับผมอยากแท็กเพื่อนก็แท็กใส่ชื่อเอาก็แล้วแต่ ทีนี้ก็เปิด Subscribe on อันนี้ก็ให้ทำ YouTube ไปด้วยนะครับ ติดตาม YouTube ของเขานะครับ ติดตามแล้วก็กด Continue แล้วก็จะปลดล็อกตรงนี้ wemix Address นะครับ wemix Address ของเราก็มันอยู่มันอยู่ในมือถือนะ wemix Address นะถ้าใครใช้ตัวของไอ emu ในการเล่นก็ไปเอามาจากที่คุณติดตั้งในในคอมพิวเตอร์นั่นแหละนะครับ ผมก็ส่งตัวเลขกระเป๋าผมไว้ในตัวของแชทผมเนาะ referral อ่านี่ฮะ เดี๋ยวก็ขออนุญาตทุกคนใช้ referral ผมก็ได้นะ ขอบคุณครับผม คุณนะที่รักกันนะจ๊ะอ่ะโพสในเฟซด้วยก็ได้ อ่า ต่อไปไอ airdrop อันที่สองนะ ตอนนี้ทำกันนะครับทำกันทุกอันเลย แนะนำเลยนะครับแต่นี่คือฟรีไง แนะนำได้ ถ้าไม่ฟรีไม่ควรจะแนะนำใช่ไหมต้องศึกษาก่อนนะทุกอย่างนะครับผม อ่ากดนะครับ มันเหมือนเดิมเลยอ่า register แล้วนะครับ continue watch video จริงๆก็ watch แล้วนะ watch ไปเยอะแล้วนะครับ ได้ไหมเนี่ย อ่า watch แล้วก็กดได้เลยนะครับ อันนี้retweet อ่า retweet ต่อ re ทำไมบ่อยๆเนาะอ่าเปิด wemix Address นะครับ ก็เหมือนเดิมเอามาจากที่เดิมเลย copy continue อ่า เสร็จอันนี้เร็วมากนะครับ อันนี้ก็ไปอ่านเองว่าแจกอะไรคือเขาพอได้เข้ากระเป๋ามาก็โอเคแหละนะ <laughs> ไม่รู้ว่าตรวจยังไงก็ยังบอกกันไม่ถูกนะครับเพราะรีบรีบเข้ารีบๆดูอ่า ต่อไปนี่ฮะ แจกลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ นี่ นี่พวกเขาบอกว่าลงทะเบียนล่วงหน้าตอนนี้และผู้เข้าร่วมทุกคนจะได้รับโอ้ได้ตัวฮีโร่นะ แล้วก็ได้ตัวของ Hero Stone นะครับ นี่ก็น่าจะเป็นเพชรที่เอาไปใช้ในเกมนะครับ ส่วนตัวนี้นะ เริ่มจะขาย presale นี่ที่น่าสนใจตรงนี้นะครับ ก็ไม่แนะนำการลงทุนนะศึกษาก่อนทุกคนจริงๆเลยนะครับ การประมูลครั้งแรกนะครับ มันจะใช้วิธีการประมูลเหรอ อันนี้รอดูติดตามกันก็คือเขาบอกว่าตอนหกโมงนะครับ เดี๋ยวขอแก้เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะ ตอนหกโมงวันพรุ่งนี้นะครับหกโมงเช้านะเนี่ยนะหกโมงเช้าก็จะจบเที่ยงนะครับ ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็ลองดูนะเนี่ยเลือกชอบตัวไหนไม่รู้สีอะไรยังไงนะครับ ขออนุญาตรอดูพร้อมๆกันวันที่ขายแล้วกันนะ ถ้าเขาประมูลนะครับ รอบ หนึ่ง รอบ สองนะมีทั้งหมด สอง รอบนะครับ Sale start ดี หนึ่ง Sale start ดี สี่ วันที่ ยี่สิบสองนี่สองรอบนะอย่าลืมนะครับ มาดูกันว่าจะจบประมูลกันไปเรื่อยๆมั้งนะ อาจจะถ้าคำว่าประมูลอ่ะเขาจะใส่ราคาไปเรื่อยๆ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สามวันนะครับ แล้วก็อีกอีกรอบหนึ่งสามวันเหมือนกันนะ ก็รอดูแล้วกันนะครับ ว่าจะจบกันที่เท่าไหร่นะ ก็ประมูล อันนี้เกมยังไม่รู้นะครับ เท่าไหร่ราคาอะไรเท่าไหร่ยังไม่บอกเลยนะ แต่ตอนนี้เอาไว้ใช้ในเกมแหละ แล้วก็ถ้าเกมมีคนสนใจเล่นเยอะ มันก็น่าจะเป็นตัวที่ทำให้ราคามันแพงขึ้นมาได้ แต่รูปแบบเกมเรายังไม่เห็นอะไรต่างๆ เรายังไม่ทราบมาดูทวิตกันหน่อยดีกว่านะครับ อาจจะมีวิดีโออยู่ในทวิตบ้างหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่ทวิตของเขาแต่ภาพสวยดีนะ ผมว่าโอเคแหละ Best of Best ใครเป็นคนบอกวะเนี่ย ก็จริงๆ ถ้าเรามาเล่น NFT ตอนเนี้ย ถ้าเราเห็นตัวละครนี้เราก็ เราก็มิ้นกันไม่คิดแล้วนะ จริงๆอ่ะส่วนใหญ่ <laughs> อ่ะนะครับ นี่เกี่ยวกับ rating ranking ต่างๆ PlaytoEarn อยู่อันดับ สี่ ด้วยนะครับ อ่า นี่ฮีโร่เป็นหน้าตาอย่างนี้ ก็รอดูแล้วกันนะครับผมว่าจะราคาเท่าไหร่พรุ่งนี้TonnamGG จะขออนุญาตไลฟ์นะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะบ่ายโมงเนาะอ่านะครับบ่ายโมงนะพรุ่งนี้นะครับ โอเคสำหรับกิจกรรมวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ การรีวิวเกมของ CryptoBallZ นะ ใน chain wemix ที่จะทำการแจก AirDrop แล้วก็ทำการมิ้นไม่ใช่มิ้นนี่ทำการประมูลกันพรุ่งนี้นะสองรอบนะครับสองรอบมีทั้งหมด สอง รอบนะ มาเฝ้าดูกันได้นะครับ โอเค วันนี้แค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามTonnamGG ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย